ครับสวัสดีครับคลิปนี้ก็ จะมาเสนอนะครับ เหรียญของประเทศสิงคโปร์นะครับเพื่อนบ้านของเรานะครับผม เหรียญแรกนี่ก็ ปี 1995 นะครับผม ครับปี 1995 นะครับ $1 นะครับ1 เซน ครับอันนี้เป็นเงินของ ประเทศสิงคโปร์นะครับ เหรียญแรกนี่ก็จะเป็น ปีพ.ศ. 1995 นะครับ เป็นของสิงคโปร์นะครับ ครับ ต่อไป อีกเหรียญหนึ่งก็ ครับ จะเป็นประเทศเดียวกันนะครับ ปี 2010 นะครับ ของสิงคโปร์เหมือนกันนะครับ ครับ ดูด้านหลังนะครับ ครับผม อันนี้ด้านหน้านะครับ ชุดของอันนี้ก็จะมีทั้งหมด2เหรียญเนี่ยนะครับ ครับ2 ปีครับ 1995 กับ 2010 นะครับ ถ้าท่านผู้ใดสนใจนะครับ เหรียญของประเทศสิงคโปร์นะครับ2เหรียญนี้นะครับ ถ้าสนใจก็โทรเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 095 537 9440 นะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ ขอจบด้วยเหรียญ สิงคโปร์นี่นะครับสวัสดีครับผม